เฝ้าเลี้ยงมา 20 กว่าปีที่ผ่านมานาคจะรู้หรือเปล่าว่าพ่อแม่นั้นต้องเจอความทุกข์เจอความยากเจอความลำบากอะไรมาบ้าง ยามกินยามหิวยามหมดพ่อต้องยอมอดให้ลูกกินอ่อนกินก่อนเสมอ ความรักของพ่อความรักของแม่เดี๋ยวนาคค่อยๆกราบลงไปที่ตักของพ่อเลยนะครับ กราบลงไปที่ตักของพ่อบอกว่าพ่อครับ สิ่งใดที่นาคเบนซ์ที่ลูกเบนซ์เคยทำให้พ่อนั้นผิดหวังหรือเสียใจไปบ้าง ลูกอาจจะเคยเถียงเคยดื้อเคยรั้นกับพ่อขออภัยนะพ่อนะ ลูกอาจจะเคยทำผิดทำไม่ดีทำให้พ่อนั้นเสียใจ กราบตักพ่อและลำลึกดูสิว่าลูก ตั้งแต่เจ้ากำเนิดเกิดมาเจ้าเคยทำอะไรให้พ่อคนนี้นั้นดีใจหรือผิดหวังหรือเสียใจไปบ้าง พ่อคนนี้แหละครับ ยามป่วยพ่อก็ล้มไม่ได้ เมื่อเห็นดวงหน้าดวงตาของลูก ยามเจ็บไข้พ่อต้องรีบหาย เพราะรับภาระไว้มากมายในชีวิต พ่อเป็นเหมือนพระเหมือนพรหมในบ้าน กราบตักพ่อ3 ครั้งแล้วลองกอดพ่อที่ลูกกอดพ่อหอมพ่อให้ชื่นใจ พ่อถึงแม้จะไม่มีนมให้เจ้าได้กินเหมือนแม่ แต่พ่อคนนี้ก็รักเจ้าสุดหัวใจ พ่อเฝ้าคิดมาโดยตลอดว่าจะต้องทำเพื่อลูกต้องสู้เพื่อลูก กอดพ่อ แสดงความรักให้พ่อได้เห็น20 กว่าปีพ่อเคยเป็นเพื่อนเล่นทำทุกสิ่งอย่างให้กับเจ้า รักดังแก้วตาดวงใจไม่เคยห่างหายยามอยู่ไกลพ่อคิดถึง หันไปกราบแม่อีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวค่อยมาสนุกสนานกันต่อ แม่อัชรีคนนี้ เฝ้าไกวเปลโอระเฮกล่อมนอนตั้งแต่เล็กๆว่าเจ้าเล็กว่าเจ้าเป็นเด็กเจ้าอาจจะจำไม่ได้แต่แม่จำได้ทุกสิ่งอย่าง แม่จำได้ว่า เคยหุงข้าวหาปลา เคยเอาเจ้าลงเปลเคยเอานมเนี่ยให้ลูกได้กิน อย่างน้อยวันก็ต้อง3 เวลา เอาหน้าคันหน้ากลับมาที่เก่าครับ ให้นึกถึงตอน เมื่อลูกยาววัย พ่อแม่เคยได้เลี้ยงมา